ตาเอ๋ ทำอะไรกันเอ่ย วาย วาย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  เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ได้เห็นผีเสื้อผสมพันธุ์เออ ไม่คิดนะว่าจะเป็นแบบนี้ คิดว่าเออตัว เมียคงจะมาวางไข่แล้วตัวผู้เอาน้ำเชื้อมาใส่หรือเปล่าเออเราก็ว่าไปเรื่อยเนาะ เอ้ยเพิ่งเห็นเต็มๆทำยังไงให้เข้าใกล้กว่านี้ โอ้ยต้นไม้ข่อยก็เยอะเกิน ไหนอะ โอเค ชัดพอยังเอ่ย ชัดยังชัดหรือยัง อุ๊ยไอตัวนั้นอย่ามายุ่งสิหลีกไปพวกเจ้า โอ้ยเขาก็มามีความสุขอยู่ตัวอื่นก็มามั่วดีจังเลยอะ อย่ามายุ่งสิ เออบินไปตรงอื่นโน้น อย่าบินวกเข้ามาตรงนี้ <coughs> เฮ้ยเนาะข่อยก็มาขัดความสุขเขา ข่อยบ่เห็นอย่างเด้อ ข่อยมองซื่อๆเพราะไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเลย ขอดูหน่อยเถอะ ถ้าข่อยรู้โลกต้องรู้ทุกคนต้องได้รู้ได้เห็นอายะอายะ วิอยากให้เห็นแบบ ละเอียดละเอียดแต่มันมันใกล้กว่านี้ไม่ได้ละ นี่ก็ใกล้มากแล้วกลัวก็ตกใจเดี๋ยวไปขัดขวางความสุขเขาเนาะ อยู่แค่นี้พอละ เดี๋ยวก็ตกใจแยกย้ายกันละยุ่งเลยขัดขวางความสุขของสัตว์ บาปอีกเออ <laughs> ดูตำลึงค่อยสิ งามงาม นกก็มีแซวด้วยเออ ธรรมชาติบ้านค่อยเอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งจากกัน ข้อยยังอยากได้คลิปอยู่ว้าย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  อีตัวอื่นก็วุ่นวายดีจัง ไปตรงอื่นสิ อย่ามายุ่งได้ไหมตัวอื่นอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา